ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะ ปกติเราผมก็จะมา สอนกราฟิก 3D ตัดต่อวิดีโอนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำว่างๆ ก็เห็นเพื่อนนะเห็นอาจารย์สั่งงานมาให้ตัดต่อภาพ ส่งนะครับ ก็เห็นเพื่อนหลายคนจำไม่ได้ก็เลย มาทำดูนะครับ ก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็ให้ใช้มา ทำให้นะครับ ก็นี่ผมก็จะมา เป็นการสอนไปในตัวเลย <laughs> Photoshop โอ้โห หลวงเป็นอะไรกันหมดเนี่ย แต่ว่าก็ ช่างเถอะอันนี้ก็ มาสอนให้ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูไฟล์ที่เราจะมาทำก่อนทำเป็นแบบไหน ไหนวะ ผมจะไม่ผิดผมดาวน์โหลดมา ในเนี้ย เป็นภาพของนี่เพื่อนสองคน ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ ไง กดออกทำไม ทำไมมันกระตุกกระตุก สงสัยเป็นเพราะอัด <laughs> นี่ครับงานชิปมันจะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> โอเคผมจะตัดออกมาเป็นคล้ายๆรูปแบบนี้ นะ ตัดเป็นรูปแบบนี้ ก็น่าจะนะ แต่ว่าผมจะไม่เอาตัวการ์ตูนนะผมจะเอาตัวคนเลย ก็แล้วกันนะ คือเราก็ต้องมีภาพวิวพื้นหลังก่อนใช่ไหมครับก็ มีตัวช่วยแล้วก่อนอื่นเปิด Photoshop ขึ้นมาเลย นานจัง ขึ้นละ อันนี้ที่ผมใช้จะเป็นเวอร์ชัน CS6 นะครับเวอร์ชัน CS ก็ดูอย่างอื่นน่าจะ ใช้ร่วมกันได้นะแต่ผมก็ ลองใช้ของเพื่อนแล้ว <laughs> ใช้ไม่เป็น CS3 CS6 เป็นเวอร์ชันเต็มก่อน นานจังวะ มากปะเนี่ย อ๋อ ก็เข้าใจนะครับผมลงโปรแกรมไว้เยอะ อาจจะช้าหน่อย แต่เล่นเกมนี้ลื่นปื๊ดเลย พอเราไปเจอเราเจอหน้าต่างโดยปกติเราต้องไฟล์แล้วก็ new ใช่ไหมครับ ไฟล์ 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 เนื่องจากพวกผมอัด ก็เลยทำให้ดูแบบการทำงานบางส่วนมันก็ช้า ที่ไฟล์ คลิกหรือยังเนี่ย ไฟล์ บางคนก็ new เลยนะ แต่นี้ผมจะเอา browser in Blitz อะไรไม่รู้ <laughs> ขอดูใน ได้ดีก่อน เต็มหรือยัง 7 จิกอ่ะ ก็น่าจะใช้ได้ อันนี้ก็จะ browser มา อันนี้ก็น่า อันนี้ผมจะ browser เป็น background ก่อนนะครับ ถ้าที่ผมจำได้ผมจะ save ไว้ใน drive F แล้วก็ user อันนี้ หลายคนอาจจะเห็น Windows ไปแบบเพราะว่าผม ลง Windows ไว้ 2 Windows นั่นเอง Windows 8 กับ Windows 7 อันนี้ผมใช้ Windows 7 นะจ้ะ อันนี้คือตัว ที่เหลือ <laughs> ว่าจะใช้แต่ผมก็ไม่ใช้หรอก ผมจะเอาวิวทุ่งนาก็แล้วกัน นะจ๊ะ มั้ง <laughs> ไม่ใช้ได้ คิดยังเนี่ย คลิกละ วิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่มา แล้วผมจะ เอาอีกภาพซึ่งเป็นภาพที่ จะตัดละ ดาวน์โหลดใช่ไหม จะไม่ผิด นี่ จะเอารูปไอ้เฟรมก่อนเลย เฟรมโอหน้าตา <laughs> โอเค ก่อนอื่นเลยก็จะมาเจอหน้านี้ แล้วก็ต้องตัดภาพโดยใช้ Pen Tool หรือกดตัว P ก็ได้นะครับ คีย์ลัดตัว P ผมจะกดให้ดูเลย <laughs> ตัดยังไงวะเนี่ย โอเค ผมจะตัด อย่างนี้เลยนะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ดูเลย มันคงไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าเรา ทำไปเนี่ย <laughs> ทีเล็กทีละน้อยเลยนะครับ ตัดง่ายๆอย่างเงี้ย จริงเราม.5 อาจารย์เพิ่งมาสอนหรือไงก็ไม่รู้ <laughs> Photoshop ละเอียดมากนะครับ ของเพื่อนละเอียดมากครับ ของตัวเองนี่ ศูนย์รอมาเต็ม <laughs> ตัดลูกลวกเลย โอเค หัวเล็กลงหน่อย เหนื่อยเนี่ย เหนื่อยมาก โอเค ค่อยๆทำไป ลากมาแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็จะมีเฉพาะรูปตรงนี้คลิกขวา ปกติก็ create vector mask นะครับ ถ้าไม่มีติ๊กไว้ จากนั้นก็จะ make selection อันนี้คือ feed radius ก็คือ ทำให้มัน feed อะ feed ก็คือ feed หมายถึง ถ้าเราตัดขอบภาพเนี่ย มันจะดูแบบมัวๆลงไป ขอบที่เราตัดมันจะดูแบบมัวๆ ให้มันแบบกลืนกับภาพมากขึ้น ถ้าเราไม่ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ความมัวก็จะ มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะ <laughs> โอเคนะครับ จากนั้นผมใช้ อันแรกนั่นคือพวกเครื่องมือ selection ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ผมก็จะ จึ๊บลากไปเลยนะครับ แล้วก็จะลากไปใส่นี้ปั๊บในภาพเราก็ลากลงมาอีก แล้วก็ปล่อยฟึบ ไม่รู้ว่ากลางทุ่งนาเนี่ยมันจะเหมาะหรือเปล่า เห็นไหมครับ ฟีดมันจะแบบมัวๆเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ยิ่งฟีดน้อยมันก็จะแบบแข็งๆกระด้างกระด้างไปเลย โอเคผมจะ แบบนี้ก็แล้ว <laughs> ให้ทำไงเนี่ย แบบนี้ไว้ข้างบนใช่ไหม ผมก็จะย่อลงหน่อย กด enter นะครับ save เพื่อ save แบบว่า layer เนี่ยตรงเนี้ย จากนั้นที่เหลือก็แค่ browser ของไฟล์ โอเค ไฟล์นี้ไฟล์เล็กมากนะครับ ผมก็ <laughs> พลิกภาพพลิกไงวะเนี่ย <laughs> ตายละ ทำไม่เป็นนะเนี่ย ตายละ ทำไม่เป็น ผมใช้ select เลย แล้วค่อยไปตัดเอาทีหลังก็แล้วกันนะครับ ผมจะตัดแบบนี้ก่อน เฮ้ย ต้องมีวิธีสิ เขาช่างนะครับ แล้วก็ตัดเลย โอ้โห ตัดเลยแล้วกัน โหขี้เกียจมันก็ประมาณนั้นแหละ มันขี้เกียจนี่ไม่ดีนะครับ รูปขนาดไฟเล็กอาจจะภาพแตกๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราไม่ต้องการขนาดใหญ่ขนาดนั้น ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการแบบนี้ป่ะ ตัดลงมาเลยครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม เอาไม่ใช่ ลืมไป คลิกขวา make selection ขีด10เหมือนเดิมแหละ คลิกเหมือนเดิม จับลากเลย ที่เหลือก็แค่หมุน แวบ แต้มนี่ โอ้โห เล็กมาก ขยายภาพก็แตกนะครับ มัวๆอย่างเงี้ย ดูเหมือนมี รู้สึก โอเค เอ้า มัว โอเค แค่นี้ก็เสร็จ แค่นี้ก็เสร็จ <laughs> Enter ไป เหลือก็เซฟเลย save as ดีกว่า Japan 4 4 4 1 4 R 4 4 1 ครับ เซฟเป็น JPEG นะ JPEG มันจะไม่ JPEG อะไร JPEG เนี่ย มีคำเตือนอะไรไม่รู้ ผมก็จะเซฟไว้ใน ได้ดีก็แล้วกัน งาน ลืมสร้างโฟลเดอร์สิ new folder ไม่ต้องเซฟครับ เซฟไปเลย เซฟไปเลย หนังอะเซฟไว้ในหนังก็ได้ อันนี้ก็แบบ high นะครับ quality 8 bit maximum เต็มเลย เอาแบบเยอะเลย จะมาเซอร์แค่ซี่ช่างมันเถอะ จะไปจากนั้นผมก็จะดู ในนี้ ในหนังใช่ไหม ดูแฟบเจ๋งปะละ เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันผมยังไม่รู้เลย อันนี้คือผมทำแบบ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าเอาวันหน้าค่อยทำให้เข้าใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ เซฟเป็นแบบ เซฟเลย save selection Japan 4 ไว้ในหนังเนี่ย Maximum โอเค อันนี้ก็เซฟไว้ ผมไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า ว่าเขาอาจจะคุยกันเรื่องอื่นก็ได้ อันนี้ก็ตัวอย่างง่ายๆนะครับในการทำง่ายมากง่ายจริงๆ โอเค มีแค่นี้นะครับ Save change no no อันนี้ก็จะเจอโฟลเดอร์นี้ ที่เหลือผมก็จะแค่เนี้ยโอเค ขอบคุณที่ดูนะครับ ดูยาวโอเค.